ผมเท่มากเลยทรงผมมา
เด็กเล็กนะครับ อบตน้ำสวยนะครับ
น้องอะไรครับเนี่ยน้องอะไรครับผม
มาพบพบอาจารย์นะครับพบอาจารย์ที่หน้าเวทีหน่อยนะครับ
อังเปา ปาดทรงผมนะ
อ๋อขอเชิญนะครับขอเชิญผู้ปกครองที่นำเด็กๆมานะครับ
ปะโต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 เอาคันไหนครับเอาคันไหน เอาคันไหนคันนี้เหรอ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เอาไปเลยครับขี่ไปเลย
อบตน้ำสวยนะครับพาเด็กๆมาหน้าเวทีก่อนนะครับให้กำลังใจ
<laughs> ยิ้ม แสดงชุดแรกนะครับ
เด็กๆนะครับเข้ามานั่ง
จาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลน้ำสวยครับผมโอ้โหได้ยี่สิบบาทแล้วน้องอัมเปาครับผม
ที่ เต็นท์เต็นท์กลางนะครับเก้าอี้ยังเหลืออยู่เยอะแยะนะครับ
รถซื้อแกงรถซื้อแกง
การแสดงชื่อว่าอะไรนะพี่โก
การแสดงรถซื้อแกงมาสันวานะ
เต้นประกอบเพลงรถซื้อแกง
ปาดมาไล่แท้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
รถซื้อแกงนะครับ
คุณครูนะคะ
ปฐมวัย
คุณครู
ตำบลน้ำสวย ปาดตายคนเก่ง
ซุ่มซ้อมมาอย่างดีบอกว่าเพื่อในการ
ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอเนี่ยบ่ขึ้นเดี๋ยวมารับบ่ขึ้นดิอ้าวบ่ขึ้นแสดงน้ำมู <laughs> ให้แล้วให้แล้วพี่น้อง อาดล้นเวทีเลยพี่น้องล้นเวทีเลย ชุดแรกนะครับ
ขอเสียงหน่อย
ศูนย์ดูแลเด็กเล็กปฐมวัย
ขอเสียงหน่อยเด็กๆขอเสียงหน่อย
อบตน้ำสวยครับผม
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เดี๋ยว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 
ไล่เถอะวะ
ดูดูมือคุณครูนะลูก
โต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 
ดูมือคุณครูไอ้
โอ้แตกเสียวเสียวพี่น้องแตกเสียวเสียว แตกเสียวเสียวโอ้ยไล่คักไล่คักพี่น้อง อืมอันนี้คือรอใช่ไหมนะ อันนี้คือรอใช่ปะ ปะโต โอ้กำลังตะหักตะออแทะ อบตน้ำสวยพี่น้องศูนย์ ศูนย์ดูแลเด็กเล็กปฐมไปโอ้มีแต่ป่วยรวยป่วยลายเด็กน้อยไทยเลยนะพี่น้องเข้าอลอนเอเลนนี่ให้พุ่นนะ อืมตะหักเก่งตะหักเก่งว่ามีซ่องชั้นชั้นเทิมพุ่นก็มี อืมสุดยอดครับสุดยอด <laughs> โอ้ยอันนี้ก็รอเก่งพี่น้องรอเก่ง อืม อังเปาเป็นไรอังเปาจะตกจะตกแล้ว มัดเริ่มแสดงบัดนี้พี่น้องดีดโดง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 แต่ละคนนะปุ้ยจากตือตัวได้มาดีดดีเป็นตะนาย <laughs> การแสดงมีสองลงมีซ่องโรงเรียนเด้อนี่นะมีข้องปฐมวัยข้องข้องศูนย์เด็กเล็กเอ่อบ้านซูบแล้วก็ศูนย์เล็กเล็กอันบ้านสะอาดไหลเนี่ยพี่น้องนี่นะโอ้ยแต่หักเก่งผู้ให้ก็ให้ <laughs> โอ้ยผู้ให้ก็ให้คักให้แน่
ผู้สองเธออยู่ข้างเดินเดิน สัญญาและเธอไว้ค่ะ บ่เห็น